โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาทำ meta Hellgate สองสอง นะครับ ก็มีคนขอมาเยอะนะ บางคนอยากเอาไปเล่นดูโอกับเพื่อนเนาะ meta ที่เห็นตรงเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเซตที่เจอนะครับ แล้วก็เป็นเซต meta เนาะซึ่งมันจะเจอได้ใน map แดงนะครับ ในกรณีที่เราเล่น map เหลืองเนี่ยจะไม่ค่อยเจอพวกนี้เท่าไหร่ เพราะว่า map เหลืองมันแบบบางคนแบบมาซ้อมหรือว่าไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ยมันจะเจอเซตแบบประหลาดกว่านี้มากๆ หรือไม่ก็เห็นไม่ได้ใน map แดงเลยครับบางเซตอะนะส่วนใครที่เล่น map แดงเนี่ยก็น่าจะพอนึกออกนะมันก็เป็นอาวุธที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็เจอบ่อยนะครับโดยเฉพาะอันที่อยู่ใน rank S กับ rank A เนี่ยเนี่ยอันสองอันเนี้ยคือคุณน่าจะเจอแบบเล่น สิบ ตา น่าจะเจอสัก แปด ตาประมาณเนี้ยหรือไม่ก็เจอทั้ง สิบ ตาเลยนะครับผมมันจะมี สอง comp นะสำหรับ Hellgate นะครับผมขอบอกก่อนเลยมี comp หนึ่งที่เป็น DPS กับ Healer นะครับแล้วก็มี comp ที่เป็น One Shot นะครับผมส่วนอีกอย่างอันนึงเนี่ยมันคล้ายๆ One Shot แต่จะเป็นอีกประเภทหนึ่งคือมันจะเป็นออกอารมณ์เหมือน damage คู่กันมากกว่า One Shot ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวหนึ่ง stun ตัวหนึ่งทำ damage นะครับถ้าเป็นอีกประเภทหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น damage สองตัวเลยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งนะครับบางคนเนี่ยสงสัยว่าเวลาผมทำ meta เนี่ยทำไมถึงให้ดูแต่อาวุธเออทำไมไม่เอาชุดหัวเสื้อรองเท้าผ้าคลุมเนี่ยมาใส่ให้ดูมั่งผมก็จะบอกเลยนะครับว่าคือบางอันเนี่ยมันใช้อาวุธเดิมแต่ว่าหัวเสื้อรองเท้าเนี่ยมันเปลี่ยนได้หลายแบบครับซึ่งถ้าผมเอามาใส่เนี่ยมันน่าจะเต็มหน้ากระดาษแล้วมันก็คงจะต้องเล็กเล็กแบบเล็กมากๆอ่ะมันถึงจะใส่พอเพราะว่าบางเซตเนี่ยมันใช้ได้หลายบิวจริงๆซึ่งผมเอามาใส่แต่อาวุธเนี่ยผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าคือเกมเนี่ยเวลาคุณเล่นอ่ะถ้าใครเล่นมานานอ่ะคุณน่าจะสังเกตเห็นแล้วล่ะไอเกม rpg เกมเนี่ยมันไม่เหมือนเกม rpg เลยเวลาที่เราสู้เนี่ยมันเหมือนเกม MOBA ซะมากกว่าซึ่งเวลาคุณดู meta ในเกม MOBA เนี่ยเขาก็เอามาให้คุณดูแต่ฮีโร่ถูกปะเขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่ามันออกของอะไรนึกออกปะนอกจากเขาจะพูดขึ้นมาแต่เขาไม่ได้เอามาใส่ให้ดูว่าของมันต้องออกอะไรเพราะว่าของมัน fix ไม่ได้ครับมันเปลี่ยนตามสถานการณ์ในแต่ละเกมเกมนี้ก็เหมือนกันครับคือของอ่ะชิ้นอื่นอ่ะที่ไม่ใช่อาวุธอ่ะคือถ้าคุณมองว่าอาวุธเป็นฮีโร่นะแล้วหัวตัวเท้าเนี่ยแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยเป็น item ที่เราออกให้ฮีโร่เนี่ยมันก็แล้วแต่คุณถูกป่ะว่าคุณจะเล่นอะไรแต่มันก็มี meta ของมันอยู่ถูกไหมแต่ว่า meta ของมันมันก็ไม่ได้ออกได้อย่างเดียวอ่ะบางทีตัวหนึ่งอ่ะ meta มันออกได้หลายอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์เกมถ้ามันไม่ได้แปลกเหมือนคุณแบบว่าเล่นเล่นอะไรอ่ะเล่นโซลิแอดในฮอนออก Codex อะไรเงี้ยหรือว่าเล่นปักหน้าใน Dota ออก Moon Shard อะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้แปลกงั้นอ่ะมันก็เล่นได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเสื้อผ้าหัวตัวเท้าเงี้ยมันเลยเปลี่ยนได้หลายอย่างไงผมเลยไม่เอามาใส่คือถ้าคุณใส่ตาม meta มันก็เล่นได้อะประมาณนั้นอะแล้วบางคนอาจจะถามว่าเอาพี่ครับก็ผมมาดูคลิป meta เนี่ยผมก็ไม่รู้ meta ไงพี่แล้วถ้าพี่ไม่บอกหัวตัวเท้าเนี่ยพี่บอกมาแต่อาวุธผมก็ไม่รู้ meta ไงว่าหัวตัวเท้ามันใส่อะไรบ้างผมแนะนำอย่างนี้นะถ้าใครอยากจะรู้ว่าใส่อะไรบ้างเนี่ยลองดูคลิปเนี่ย meta จากผมและดูแค่อาวุธพอว่าอาวุธมันคืออาวุธอะไรแล้วคุณพิมพ์ไปใน YouTube เลยอย่างสมมุติว่าอ่าเนี่ยคุณเห็นเดดกีฟใช่ไหมเฮ้ยพี่บอกไปแล้วว่าเดดกีฟแม่ง meta สองสอง Hellgate คุณพิมพ์ไปเลยเดดกีฟ Hellgate สองสองพิมพ์ไปใน YouTube ว่าแม่งมีคนเล่นให้ดูแน่นอนอาวุธแม่ง meta คนเล่นโคตรเยอะโอเคเรามาเริ่มจาก comp ที่เป็น DPS กับ healer ก่อนนะครับผมขอเริ่มที่ healer ก่อนนะเพราะว่ามันมีน้อยนะครับ healer เนี่ยคุณจะเจอได้หลักๆสามอันนะครับผมถ้าใครเล่น map แดงน่าจะสังเกตแล้วคุณเจอได้หลักๆสามอันเท่านั้นนั่นก็คือ Iron Root Holy One Hand นะครับที่เป็น Holy Staff แล้วก็ Great Holy นะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเจอเป็น Great Holy กับ Holy One Hand มากกว่าเพราะว่า Iron Root เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากคือเล่นให้เก่งยากแต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่เก่งนะคือมันค่อนข้างเก่งแต่ว่ามันเล่นให้เก่งยากมากๆแล้วก็มันเล่นกับ Death Gift ไม่ได้เพราะเวลาที่ Death Gift E เนี่ยแม่งแม่งหลุด ulti ผมไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นไอ patch ที่ผมเล่นมันอาจจะเป็น bug ก็ได้อาจจะแก้แล้วปัจจุบันอาจจะไม่หลุดเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะเจอเป็น Holy Staff กับ Great Holy นะครับก็ตามนี้มีสามอันนี้แหละ meta นะครับคุณจะไม่ค่อยเจออันอื่นละอันอื่นก็ไม่มีเพราะมันไม่ค่อยได้เจอนะครับผมก็ผมมีคลิปสอนเล่นฮิวอยู่นะอยู่ใน YouTube เนี่ยแหละลองไปหาดูกันได้นะครับสำหรับใน Hellgate เนาะต่อไปมาดูทางฝั่ง ดี พี เอส ที่คู่กับฮิวกันบ้างนะครับผมก็อ่า rank S เนี่ยจะเป็น Death Giver Dagger Pair ขออธิบายที่ตัว Death Giver ก่อน Death Giver กับ Dagger Pair เนี่ยมันก็คล้ายกัน Q กับ W เหมือนกันนะครับผมต่างกันแค่ E ถูกปะซึ่งความเก่งของ Dagger ใน Hellgate จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่สกิล W ครับมันจะมีสกิล W อันนึงน่าจะอันที่ สามมั้งเป็นสกิลตัด heal นะครับซึ่งมันตัด heal ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือตัดไปปุ๊บ heal ไม่ขึ้นเลย แต่ตัด heal ได้แค่ หนึ่งจุดห้า วินะครับซึ่งถ้าตัดถูกจังหวะเนี่ยในระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วินั้นเนี่ยสมมุติเราอ่า one hand holy E พอดีเงี้ยหรือ Q กับ E พอดีเงี้ยเราตัดไปเงี้ย หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยเขาเสียทั้ง Q กับ E เลยนะคืออันนี้ heal ไม่ทันโดน burst ตายนะครับผมหรือ Great Holy กำลัง E อยู่เงี้ยโดนตัดไป หนึ่งจุดห้า วิเงี้ยไม่ขึ้นนะครับผมนอกจากตัด heal แล้วมันยัง interrupt ได้ด้วยนะประมาณนี้ครับอันนี้คือความเก่งของมันแล้วก็ความแตกต่างระหว่าง Death Gift กับ Dagger Pair เนี่ยคือ Death Gift เนี่ย E เนี่ยเป็น magical damage นะครับผมด้วยความที่ว่า E ของ Death Gift เนี่ยเป็น damage เวทนะเพราะฉะนั้นเวลาเจอพระที่แบบเป็นพระ Holy เงี้ย Holy จะมีสกิลหนึ่งที่ใช้กันบ่อยมากในการเล่น Hellgate ก็คือสกิล Blessing นะครับเพราะว่าเอามาใส่เพื่อกันผลักจะได้ heal ตัว damage ได้เวลาโดนพระอีกฝ่ายตรงข้ามผลักเนี่ยหรือว่าตัว damage เนี่ยให้การผลักตัว damage เพื่อจะได้ไม่โดนผลักตอนปิดอะไรเงี้ยได้ใช่ไหมซึ่ง Holy Blessing เนี่ยมันใส่แล้วได้เกาะกันกายภาพนะครับมันไม่ได้ได้เกาะกันเวทเพราะฉะนั้นการที่เราใส่ Holy Blessing ไปเนี่ยไม่สามารถที่จะกัน E ของ Death Gift ได้นั่นเองนะครับ Death Gift ก็เลยมีความแตกต่างกับ Dagger Pair ตรงนี้นะครับในส่วนของ E ก็คือ E ของ Death Gift เนี่ยไม่สามารถถูกกันได้ด้วย Holy Blessing นะครับผมจะโดน damage เข้าตามปกติเลย แต่ว่า E ของ Dagger Pair เนี่ยจะสามารถถูกกันได้ด้วย Holy Blessing นี่คือความต่าง แต่ความต่างอีกอย่างหนึ่งคือข้อดีของ Dagger Pair นะครับคือ E ของมันเนี่ยตัด heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สี่ วินะก็คือได้ตัด heal ที่เยอะกว่าอ่า Death Gift นะครับเพราะว่า Death Gift มีตัด heal แค่สกิล W หนึ่งจุดห้า วิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกปะแต่ Dagger Pair มี สอง จังหวะเลยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอน ulti แล้วก็ W อีก หนึ่งจุดห้า วิเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้คือความต่างของ สอง อันนี้ที่เหลือก็เหมือนกันไม่มีอะไรเพราะมันเป็น Dagger เหมือนกันนะครับผมต่อไปเป็น Curse สองอันนะครับก็คือ Curse One Hand กับ Demonic นะครับอันนี้ต่างกันค่อนข้างจะพอสมควรเพราะว่ามันเล่นกันคนละสไตล์เลยปกติแล้วเนี่ย Demonic จะเน้นเป็นทำ damage เรื่อยๆมันเหมือนเป็น ดี พี เอส ตัวหนึ่งครับนวดเรื่อยๆ แล้วความเก่งของ Demonic เนี่ยอยู่ตรงที่ว่าถ้าสมมุติมันทำสี่ stack ได้ สอง ตัวเนี่ยอย่างสมมุติว่า healer โดนสี่ stack เนี่ย damage โดนสี่ stack เนี่ยแล้วเอากัดตีเนี่ยสลับกันซ้ายขวาเนี่ยอันนี้คือ healer heal ยังไงก็ไม่ทันนะครับคือยังไงก็แบบยังไงก็ล้มอ่ะเออ heal ยังไงก็คือไม่ไหวก็คือต้องห้ามโดนสี่ stack สองตัวนั่นเองนี่คือความเก่งมันเวลาที่โดนสี่ stack สองตัวเสร็จเนี่ย combo ปิดของมันจะเป็นกด E นะครับถ้าให้โดนทั้งพาทั้ง damage ได้ก็ดีแล้วก็ที่เหลือก็ตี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 นะครับผมส่วนใหญ่ประมาณนี้ damage ก็จะตายแล้วพระจะกลับมา heal ไม่ทันถ้าไม่ได้ใส่กันผลักไว้ตั้งแต่แรกเนาะ Curse One Hand เนี่ยมันเล่นได้ สองสไตล์นะสไตล์แรกคือจะเล่นเป็นสไตล์เดียวกับ Demonic ก็ได้ก็คือทำสี่ stack สองตัวแล้วไล่กัดตีนะครับผมแต่ส่วนใหญ่คนจะเล่นอีกสไตล์หนึ่งมากกว่าคือสไตล์แบบ one shot นะครับก็คือใช้สกิลเนี่ยแปะ stack แค่ตัวเดียวคือจะเอาตัวไหนก็แปะตัวนั้นอ่ะไม่ต้องแปะสองตัวแบบ Demonic ก็ได้แล้วก็ รอที่จะ one shot อีกตัวหนึ่งอาจจะใส่เป็นหัวใบไม่ก็หัว fiend ก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะฉีดเจาะเกราะเนี่ยแล้วก็ให้พระฝ่ายตรงข้ามไปผลักพระนะส่วนใหญ่ก็จะโดน one shot ตายด้วยเจาะเกราะกับยาพิษแล้วก็เจาะเกราะกับ skill W ครับอันนี้จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ Curse One Hand เล่นได้แต่ Demonic จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ Demonic จะเล่นได้แค่สไตล์เดียวเท่านั้นคือที่เป็น ดี พี เอส อย่างที่ผมพูดไปนะครับส่วนใหญ่อะคนจะเล่นแบบ one shot มากกว่าสำหรับ Curse One Hand มันเลยเป็นข้อดีที่ว่าพอเล่น one shot เนี่ยมันจี้ตัวเดียวมันก็สบายดีแล้วมันดูเล่นง่ายนะผมแค่ฉีดเจาะเกราะให้โดนทำสี่ stack ฉีดเจาะเกราะให้โดนแล้วก็ทำให้อย่าให้เขากลิ้งได้ถ้ามีหัวใบก็อาจจะใบเขามีหัว fiend ก็อาจจะ fiend กลิ้งได้หรือว่า fiend เสื้อได้อะไรพวกเนี้ยนู่นนั่นนี่นะครับหรือจะมีจังหวะที่เขากลิ้งไม่ได้เงี้ยจังหวะแบบว่าถ้ากลิ้งไปแล้วรอบนึงอ่ะมันจะ rotate skill ของ Curse One Hand อีกรอบนึงไม่ทันซึ่งมันจะกลิ้งไม่ได้นะครับตอนโดนรอบที่ สอง ต่อไปมาดูใน rank A กันบ้างนะครับ rank A ก็ยังเก่งอยู่นะครับผมก็คือเคมอกับคาวิงซอนครับสไตล์การเล่นคนละแบบกันนะส่วนใหญ่เนี่ยเคมอจะเล่นแบบไม่ส่วนใหญ่อะเคมอจะเล่นได้สไตล์เดียวคือการจี้ตัวเดียวนะครับจะเอาตัว damage หรือเอาพระก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเอาพระเพราะว่า skill W ของดาบเนี่ยจะใช้เป็น interrupt นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเล่นเคมอเนี่ยบางคนที่เล่นใส่หัวเห่าเนี่ยหัวเห่าหรือว่าหัว mercenary เนี่ยที่มันคำรามแล้วก็ interrupt นะครับผมเคมอจะมี interrupt ด้วยกันถึงสาม skill นะครับก็คือ skill จากหัว skill จาก W แล้วก็ skill จาก E และส่วนใหญ่ที่เขาเอาพระเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเล่นเคมอเนี่ยคุณจี้พระเรื่อยๆนะแล้วคุณใช้ W เนี่ยตัด Q skill หนึ่งเขาได้หนึ่งครั้งเนี่ยใช้ E ตัดได้อีกหนึ่งครั้งใช้หัวเห่าตัดได้อีกหนึ่งครั้งเนี่ยอันนี้คือพระแทบจะแทบจะ fix ว่าตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับถ้าไม่มียาเกราะหรือไม่มีอะไรกันนะตอนนั้นนะส่วนคาวิงซอสเนี่ยจะเล่นอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมหรือว่าจะเล่นสไตล์เดียวกับเคมอก็ได้แต่ส่วนใหญ่คาวิซอสจะเล่นเป็นสไตล์ไม่ไม่ได้เน้นเอาพระและตัดฮิวนะครับจะเล่นเป็นสไตล์แบบว่าเอาใครก็ได้อะขอแค่แบบสองคนนั้นอยู่ติดกันแล้วแบบ E ให้โดนทั้งสองคนนะครับ E ให้โดนทั้งสองคน W ให้โดนทั้งสองคนซึ่งเวลาเจอฮิวส่วนใหญ่คาวิงซอสเนี่ยจะใช้ W เป็นอันแรกนะก็คือแบบหมุนตัวนะครับผมที่หมุนตัวอย่างเงี้ยก็คือเวลาเรา E ไปสองตัวแล้วเราแบบหมุนตัวให้โดนศัตรูทั้งสองคนเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยแรงมากคือพระจะฮิวแทบไม่ทันเพราะมันต้องฮิวสองตัวไงฮิวทั้ง damage heal ทั้งฮิวเพราะฉะนั้นเนี่ยคาวิงซอสคือมันจะเอาใครก็ได้ครับขอแค่อยู่ติดกันแล้วคนไหนเลือด low ก็เอาคนนั้นอะได้หมดจะไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นสไตล์ตัดฮิวแบบเคมอก็ได้หรือว่าจะเล่นอย่างนั้นก็ได้นะจะเล่นสไตล์ interrupt heal แบบเคมอก็ได้ได้เหมือนกันได้ทั้งคู่นะครับโอเคต่อไปมาดูที่ rank B นะครับก็จะเป็นไฟกับน้ำแข็งแล้วก็ไปนะครับแล้วก็เดเบเกอร์กับ Arcane One Hand นี่ไม่ค่อยได้เจอนะแต่ผมขอพูดเอาไว้แล้วกันเผื่อเจอว่ามันเก่งตรงไหนนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้เก่งหรอกโอเคอันแรกนะครับขอเป็นไฟทั้งสามอันเลยนะผมขอพูดรวมกันเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับมันต่างกันแค่ E เท่านั้นเองก็คือ Wi-Fi Get Fire แล้วก็ไฟ One Hand นะครับผมคุณจะเจออันไหนก็ได้แต่มันจะเล่นเหมือนกันคือมันคือสไตล์แบบตั้งป้อมยิงอะครับคือมันจะไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่นอกจากนอกจากแบบตั้งป้อมแล้วก็ยิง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  skill หนึ่งเรื่อยๆที่เหลือก็ ulti ให้โดนแค่นั้นเองความเก่งคือการตั้งป้อมยิงแบบเนี้ยมันเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงแบบสูงมากๆคือแทบจะไม่มีอะไรยืนรับไหวถ้าฮิวไม่เปลี่ยนเป็นฉีดก็คือไม่ไหวนะปกติเจอไฟเนี่ยฮิวจะเปลี่ยนเป็น skill เป็นฉีดนะครับผมแล้วก็ยืนดีๆอย่าให้โดนไฟผลักเพราะว่าถ้าสมมุติว่า ไฟเนี่ยเห็น heal เปลี่ยนเป็นฉีดเนี่ยไฟก็จะเปลี่ยนเป็น skill พ่นไฟเหมือนกันที่มัน knockback แล้วแบบ interrupt อ่า skill heal ฉีดได้อะไรประมาณเนี้ยคือนั่นแหละถ้า heal heal ฉีดแล้วก็ไฟอ่าไฟไม่ได้เปลี่ยน skill เป็นผลักเนี่ยก็จะค่อนข้างเอายากนะเพราะว่าฉีดมายังไงก็โอกาสที่จะไม่ตายเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเลือดไม่ได้ low ตั้งแต่แรกนะครับผมแค่นี้แหละอันนี้คือความเก่งมันก็คือตั้งป้อมยิงแล้วทำ damage ได้แรงแค่นั้นเองถ้าเขาแก้ไม่ได้เขาก็แพ้ไปเลยแล้วยืนรับไฟนะเพราะว่ามันแรงมากๆยืนรับไม่ไหวนะครับแต่ว่าข้อเสียหลักๆเลยคือถ้าเจอ map ที่แบบมีเสาเยอะเนี่ยแล้ว healer จุกหลังเสาเนี่ยเรายิงได้แต่ damage เนี่ยเขาก็ฉีดฟรีถูกป่ะเราทำอะไรเขาไม่ได้เขาฉีดฟรีก็ก็ก็ไม่ตายครับหรือไม่ก็ damage จะตาย damage ก็ไปเดินจุกเสาแล้วก็ไม่ตายแล้วสุดท้ายก็ต้องถูกบังคับให้เล่นจนลาวาบีบครับอันนี้คือข้อเสียหลักๆเลยนะคือจุกเสาได้อ่ะบางคนอาจจะถามว่าไฟโดนจุกเสาได้แล้วเคิร์ดอะเคิร์ดก็โดนจุกเสาได้นี่เคิร์ดไม่เสียหรอใช่โอเคเคิร์ดโดนจุกเสาได้เคิร์ดเสียก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยเคิร์ดมันไม่ได้ตั้งป้อมยิงอะครับมันมันเดินไปมันยิงไปได้มันไม่ต้องตั้งป้อมแบบไฟอะคือเวลาโดนเสาอะอ่าเคิร์ดมันไม่มันไม่ได้ลำบากเท่าไฟนะครับแต่มันก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่แต่มันไม่ได้ลำบากเท่าไฟอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเคิร์ด one hand เนี่ยโดนโดนจุกเสามันก็ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่ถ้าศัตรูจุกไม่เนียบมากเพราะว่ามันแปะแค่ตัวเดียวไงมันไม่จะมันไม่ต้องบังคับแปะสองตัวแบบ Demonic อะนึกออกไหมมันเอาแค่ตัวเดียวก็ได้มัน one shot แค่ตัวเดียวก็ได้มันจะมีปัญหาน้อยกว่าไฟนั่นเองไฟเนี่ยจะมีปัญหามากต่อไปเป็นน้ำแข็งนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการโดนจุกเสานะแต่มีปัญหาตรง damage นะครับ damage burst มาเนี่ยมันไม่ได้แรงเท่าไฟนะถ้าไม่ได้มีเสื้อที่พระใส่ให้แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้ถ้าอ่าพระใส่เสื้อรอยัลแดงนะครับส่วนใหญ่ถ้าเล่นก็คือพระจะใส่เสื้อรอยัลแดงนึกออกไหมอ่าอะไรประมาณนั้นแล้วก็เพิ่ม damage ให้นะครับแล้วอ่าน้ำแข็งเนี่ยก็ทำ damage ไปมันก็ลงเหมือนไฟครับเป็นตั้งป้อมเหมือนกันตั้งป้อมแล้วทำ damage เหมือนกันแต่ข้อเสียคือมันไม่ได้ damage แรงเท่าไฟถ้าพาไม่ได้ใส่เสื้อแดงให้แล้วก็ข้อดีคือมันไม่ติดเสาต่อไปเป็นไปนะครับก็เป็นคลิปล่าสุดที่ผมเล่นใน Hellgate เลยนะก็ไปเนี่ยจะเห็นว่าผมเล่นใน Hellgate มันก็คล้ายๆกับ Claymore หรือว่าคล้ายๆแบบ Death Grip แค่มันไม่มีตัด heal อะไรประมาณนี้ก็คือมันก็เป็นการ burst damage ครับแต่ว่ามันค่อนข้างแย่กว่า Claymore กับ Death Grip ตรงที่ว่า Death Grip เนี่ยข้อดีมันคือมันมีพวกตัด heal ถูกป่ะตัด heal ร้อยเปอร์เซ็นต์ interrupt heal ได้อะไรเงี้ย Claymore ข้อดีก็คือ interrupt heal ได้นะครับผมแต่ไปเนี่ยคือมันไม่มีอะไรเลยคือมันไม่มีอะไรเลยนอกจาก damage เพราะฉะนั้นถ้ามันเหมือน dagger ก็เหมือนดาบแต่ว่ามันมีแต่ damage ก็นึกสภาพว่าคุณก็เล่น dagger กับดาบมันก็ดีกว่าถูกปะประมาณนั้นก็เลยใส่มาไว้เป็น B แต่มันก็เล่นได้เพราะ damage มันก็ไม่ได้น่าเกลียดถูกไหมอย่างอย่างที่เห็นผมเล่นไปมันก็เล่นได้ต่อไปเป็นอาวุธลับนะครับที่ไม่ค่อยได้เจอนะครับคือ Daybreaker กับ Arcane One Hand นะครับความเหมือนของสองอันนี้คืออย่างแรกคือมี perk buff เหมือนกันครับใช่ครับที่เขาเล่นกันเนี่ยเพราะมันมี perk buff ครับคือมันจะมี heal เนี่ยบางคนเนี่ยที่ใส่หัว Royal ก็คือหัว mana นะครับผมนึกออกไหมซึ่งถ้าเขาใส่หัว mana เนี่ยแล้วเราเป็น Daybreak กับ Arcane One Hand เนี่ยเราเน้นที่จะ perk หัว mana healer ครับคือ perk ไปเรื่อยๆจน healer mana หมดครับสุดท้ายเขาจะแพ้ด้วย mana หมดนะครับสรุปก็คือเซตสองเซตเนี่ยไอ Daybreaker กับ Arcane One Hand เนี่ยเป็นเซตที่เล่นกับหัว mana นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะก็คือเน้นให้ฝ่ายตรงข้าม mana หมดแล้วก็ฆ่านะครับตัวมันเองไม่ได้มี damage มากพอที่จะฆ่าศัตรูแบบได้ไวขนาดนั้นหรือว่าฆ่าได้แบบเท่ากับอันอื่นอ่ะเออคือ damage ในการฆ่ามันต่ำมากแต่ว่ามัน perk หัว mana ได้นะครับผมให้ฝ่ายตรงข้าม mana หมดแล้วก็เล่นกับ mana ที่ของฝ่ายตรงข้ามหมดเนาะแค่นั้นเองไม่มีอะไรละโอเคหมดแล้วนะทางฝั่ง comp damage คู่ heal นะครับก็ ที่เห็นได้บ่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าใครเล่นแบบแดงคุณก็จะเจอประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยจะต่างจากนี้เท่าไหร่ ต่อไปเป็นในฝั่ง one shot กันบ้างนะครับ ขอเริ่มจากฝั่งแรกนะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่เป็น one shot แบบตัวแท้งเนี่ยเป็นค้อนนะครับผมค้อน สอง อันไม่ Tomb Hammer ก็ Great Hammer หรือไม่ก็ Gale Seeker อ่ะประมาณนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเล่นเป็น Tomb Hammer หรือ Great Hammer เนี่ย damage เนี่ยมักจะเป็นไฟครับผม หรือไม่ก็เล่นกับ Shadow Caller เนี่ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นไฟมากกว่าเพราะว่ามันง่ายกว่า คือถ้าเป็น Shadow Caller เนี่ยมันเสียตรงที่ว่ามันมันเล่นยากครับบางทีมันจะต้องเอาตัวเองเข้าไปถูแล้วปล่อย E ใส่เงี้ยถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ใส่เสื้อผ้านึกออกไหมอ่ะประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเล่นเป็นไฟเนี่ยจะง่ายกว่า น่าจะไม่ค่อยได้เจอหรอกคุณจะเห็นได้ตาม YouTube อะเยอะกว่าเจอเองนะครับไออ่าที่เป็นค้อนก็เป็นไฟเงี้ยหรือไม่อากาศจะเป็นค้อนแบบถ้าเอาแปลกๆก็จะเป็นค้อนกับอะไรก็ได้ที่เป็น damage อีกตัวหนึ่งแล้วเอาค้อนไปหลับผ้าครับแล้วให้ตัวหนึ่งทำ damage อาจจะไม่ต้องเป็นไฟก็ได้ ก็คือจะแปลกนอกนอกเหนือจากที่ผมใส่มานะอีกอันหนึ่งนะครับข้างล่างก็เป็น Quarterstaff กับอ่าหมัดอวารอนนะครับก็ง่ายๆเลย Quarterstaff ก็ไป stun ให้ combo แล้วก็วางหัวทีนาตัด heal หมัดอวารอนก็ต่อยให้ตายแค่นี้ครับ combo มันง่ายๆเลยมันอารมณ์เหมือน damage สองตัวแต่อีกตัวหนึ่งก็ยังมี stun อยู่นะ ต่อไปคือจะเป็นหมัดคู่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Brawler คู่กับเออร์ไซนะครับ หรือไม่ก็เป็น Brawler สองตัว หรือจะเป็นเออร์ไซสองตัวเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นแต่ Brawler สองตัวแล้วก็เออร์ไซกับ Brawler แล้วก็ Brawler กับหมัดอวารอนอะไรพวกเนี้ยหรือว่าก็เนี่ยจะเป็นประมาณนี้จะเป็นหมัดหมัดสองตัวนะครับผม ก็ง่ายๆเลยก็คือ combo ศัตรูให้ตายอัดอย่างเดียวครับอัด damage อย่างเดียวเลยประมาณนั้นให้ฝ่ายตรงข้ามตายนะครับต่อไปคือจะเป็น damage คู่กันนะครับผมส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยจะเป็น Light Crossbow กับ Battle Axe นะที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะแอบแอบแอบเก่ง แต่ก็ไม่เก่งถ้าเราไม่ยืนรับอะถ้าเรา kite คือจะไม่เก่งแต่ถ้าเรายืนรับอะแม่งแอบเก่งคือ damage แม่งมหาศาลมากๆนะครับหรือว่าแบบอาจจะเป็น dagger สองตัวก็ได้ อาจจะเป็นกรงเล็บกับอ่า dagger pair ก็ได้อะไรประมาณนี้สองตัวที่เป็น damage คู่กันอาจจะเป็น Dual Sword อ่ะ Dual Sword สองตัวก็ได้ Dual Sword กับ Light Crossbow อะไรประมาณเนี้ยแต่หลักๆจะเป็น damage สองตัวคู่กันนะครับผมอีกอันนึงจะเป็น Soul Scythe กับ Spirit Hunter นะครับก็ความเก่งของมันคือ Soul Scythe เนี่ยเวลาที่มันยกลอยเนี่ยจะกดรองเท้ามือไม่ได้หรือกดหัวแข็งไม่ได้กดยาก็ไม่ได้เอาง่ายๆคือมันยิ่งกว่าใบกับแบบ stun นะครับคือมันกดอะไรไม่ได้เลย stun เนี่ยยังกด cleanse ได้ยังกดหัวแข็งได้กดรองเท้ามือได้ถูกปะแต่ knock up เนี่ยคือกดอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะครับได้ทำได้แค่อยู่เฉยๆแล้วลุ้นว่าจะตายหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้ากดอะไรกันไม่ทันก่อนที่จะโดนนะอันนี้คือความเก่งของมันนะครับก็จะเป็น Soul Scythe กับ Spirit Hunter เนาะอีกอันหนึ่งก็ค่อนข้างจะเก่งแต่ว่าเห็นได้ใน Hellgate น้อยนะครับก็คือ Bloodletter กับ Crossbow Zoom คือ Bloodletter เนี่ยจะเล่นเป็นเสื้อ Fiend นะครับเสื้อ Fiend ก็คล้ายๆกับ Soul Scythe ก็คือถ้าเรา Fiend ได้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับผมกดหัวแข็งก็ไม่ได้ แต่ว่าคือถ้าฝ่ายตรงข้ามรู้เนี่ยเขาจะกดหัวแข็งตั้งแต่โดน dagger แบบอ่า Bloodletter เนี่ยปามีดเข้ามาแล้วคือคือจังหวะที่ปามีดเข้ามาเขาจะปามีดเข้ามาแล้ว Fiend วิธีการเล่นนะนะซึ่งตอน Fiend อ่ะกดไม่ได้จริงเว้ยแต่ว่าถ้าถ้าเราเห็นเขาปามีดเข้ามาเราก็กดเราก็กดตั้งแต่เขาปามีดก็ได้ถูกปะเออประมาณนั้นนะครับอันนี้คือวิธีแก้ต่อไปจะเป็น tank กับ damage อีกรอบหนึ่งครับก็จะเป็น Staff of Balance นะ Staff of Balance คู่กับอะไรก็ได้ที่อีกตัวหนึ่งดูเหมือนจะเป็น damage นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Bloodletter ไม่ก็อ่า Quarterstaff หรือไม่ก็หมัด Avalon หรือไม่ก็ Dual Sword หรือไม่ก็ Battle Axe หรือ Death Grip หรือหรืออะไรก็ได้อะขอแค่อีกตัวหนึ่งเป็น damage ที่แบบมันดูจะเป็น damage ที่ไล่ได้ และดูเป็น damage ที่มี damage นะครับ ก็เอามาคู่กับ Staff of Balance นะครับ หน้าที่คือ Staff of Balance เนี่ยมันจะคอยไถนะไถใครก็ได้แล้วมันจะตัด heal นะครับผมตอนตอนที่โดน ulti มันนะ และอีกตัวนึงก็ทำ damage ไปแค่นั้นแหละก็คืออัดอัด damage เหมือนกัน ก็ส่วนใหญ่จะคู่กับอะไรก็ได้นะ แล้วแต่จินตนาการ ต่อไปเป็น Gear Seeker กับ Dagger One Hand นะ ความเก่งคือของคู่นี้นะครับคือไม่แพ้รองเท้ามือนะครับ เพราะว่าสามารถเล่น สอง จังหวะเพื่อแก้รองเท้ามือได้ ข้อ สอง คือถ้าเจอคู่ที่เป็น healer เนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยการใบ้ healer นะครับ แล้วก็ Dagger ไปใบ้ damage นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นในคลิปผมเนี่ยที่เล่นใน The Mist เนี่ย ถ้าคู่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นเซต Dagger One Hand กับ Gear Seeker เนี่ย เวลาเจอพระเนี่ยข้อเสียคือผมจะต้องใบ้ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมใบ้พระไม่ได้ เพราะว่าถ้าผมไม่ใบ้ damage เนี่ย damage กดเสื้ออ่ะหรือว่า damage กดหัวหรือ damage กด E อะไรก็ตามเนี่ยเพื่อหลุดออกจากอ่า root ของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมแต่ว่าพอเป็น Dagger One Hand เนี่ยคือ Dagger One Hand มันมีใบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราให้ Dagger One Hand เนี่ยใบ damage ได้แล้วเราเนี่ยไปใบผ่านนะครับมันได้ อันนี้คือความเก่งของเกียวซีคู่กับ Dagger One Hand นะ ลองคิดสภาพว่าถ้าคุณไม่ใช่เกียวซีคู่กับ Dagger One Hand เนี่ยอย่างถ้าเล่นแบบในคลิปมิดของผมเนี่ยที่แบบเกียวซีคู่กับทุกอย่างอะ Spirit Hunter หรืออะไรก็ได้อะไรประมาณเนี้ยถ้าสมมุติว่าผมไปใบพระเนี่ยแล้ว damage เป็น Death Giver เนี่ยมันแค่ E ออกถูกปะ damage ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าโดน root มันกด E ได้ไงนึกออกปะถ้าผมไม่ใบอ่ะหรือว่าเป็น Carving Sword เนี่ยก็กด E ออกรูดออก damage ผมก็ปล่อย skill ไม่โดนละอะไรประมาณเนี้ยอ่ะประมาณนี้นะครับผมส่วนวิธีการแก้รองเท้ามือเนี่ยคุณให้ Dagger One Hand เนี่ยกดเสื้อกดรองเท้ากด E เนี่ยตามปกติเลยแล้วก็ไล่ฟันตัว heal นะครับหรือว่าตัวที่มีรองเท้ามือนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น heal นะครับผมพอไล่ฟันไปเรื่อยๆเนี่ยก็บังคับให้เขาใช้รองเท้ามือนะไอคนที่เป็น Gear Seeker เนี่ยต้องเก็บ E เอาไว้นะครับใช้แค่ W กับหัวใบพอนะครับส่วน Dagger One Hand เนี่ยต้องเก็บ W ที่เป็นปามีดกับหัวใบเอาไว้เหมือนกันนะครับผมทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เกียวซิกเกอร์วิ่งไป stun ด้วย skill W เนี่ยแล้ว Dagger One Hand ไล่ฟันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยศัตรูเนี่ยจะต้องกดมือละเพราะว่าถ้าไม่กดเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนฟันตายแต่พอหลังจากเขามือเสร็จเนี่ย Dagger One Hand ต้องมือไวนะครับปา W ให้โดนตรงที่เขามือไปนะครับแล้วก็ลงหัวทันทีส่วนเกียวซิกเกอร์เขาเก็บ E เอาไว้ถูกป่ะหลังจากที่คุณปา stun โดนแล้วลงหัวเนี่ยเกียวซิกเกอร์จะ E ให้นะครับมันก็ยังจะอยู่ในบอกใบต่อแล้วก็จะสามารถโดนฟันได้ต่อนะครับผมอันนี้คือวิธีแก้รองเท้ามือนะของเกียวซิกเกอร์กับ Dagger One Hand นะครับก็หมดแล้วส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ถ้าเจอแปลกกว่านี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ละแต่ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยมีความเก่งแล้วก็มีจุดเด่นที่ต่างกันเนาะทั้งอ่า comp one shot แล้วก็ comp heal คู่ ดี พี เอส นะครับผมตามนี้เนาะแต่ว่า comp one shot เนี่ยผมไม่ได้แบ่งเป็น rank S rank A rank B นะเพราะว่า one shot ในสมัยเนี้ยมันเล่นได้ค่อนข้างยากแล้วครับเนื่องจากการมาของรองเท้ามือที่มันแก้ one shot โคตรง่าย รวมถึงการมาของหัวหนังนะครับที่เปลี่ยน skill สองเปลี่ยนเป็น skill สองเนี่ยแล้วมันเป็น clean ได้เพื่อล้าง stun ของ one shot นะครับมันเลยทำให้ one shot เนี่ยเล่นยากมากๆก็เลยไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะครับก็เลยไม่ได้จัดอยู่ใน rank นะถ้าใครอยากเล่นก็เล่นไปนะครับมันก็มันก็เล่นได้นะครับแต่ว่ามันก็ลำบากหน่อยถ้าเจออะไรที่ล้างเยอะๆนะครับโอเคไปละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Only you can put my fire.